สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Coffee Series by Daddy on Duty นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ steam นม การ steam นมเนี่ยพูดได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการกินกาแฟนมเลยนะครับ เพราะอะไร ลองคิดตามผมนะครับ สมมุติว่าเราทำช็อตกาแฟแบบอย่างดีนะ อร่อยกาแฟนี่แบบ perfect เลย แต่ว่าคน steam นมบาริสต้า steam ฟองฟอดนมเป็นน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินกาแฟนั้นไม่ได้ยังไม่ enjoy นมร้อนไปหรือนมเย็นไป มันก็ทำให้กาแฟแก้วนั้นนี่แบบบูดไปเลยเนาะแต่กลับกันช็อตกาแฟอาจจะไม่ perfect มาก แต่นมออกมาเนียน creamy อุณหภูมิกำลังดีทำให้กาแฟแก้วนั้นอร่อยไปเลย นั่นแหละครับ ผมเลยคิดว่าการตีนมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการ steam นมต่างๆ ที่ผมคิดว่าสำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นการถือ jug การวาง steam arm หรือแม้กระทั่งการ control นม ให้เป็นแบบเหมือนทอร์นาโดหมุนลงไปเนาะทำอะไรยังไง วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคทุกอย่างเลยครับผม ครับผมกาแฟที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น Eco ก็จะเป็นกาแฟของคนไทยที่เขา roast กาแฟที่นี่ส่งไปขายที่ไทยด้วย ส่วนตัวผมไม่เคยกินกาแฟยี่ห้อนี้นะ ที่ผมสั่งเลยนะครับผมเพราะว่าดีไซน์เขาสวยมาก อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่มึงทำถุงได้สวยมากจริงบอกตรงผมสั่งเพราะถุงแบบ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้กาแฟตัวนี้กันในการทำในการเขาเรียกอะไรในการทำคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปเลยนี่ไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์นะผมแค่แนะนำเฉยๆครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มเทคนิคการตีนมนะครับผมอยากจะบอกว่าทุกคนตีนมไม่ผิดครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งคนละแบบ หรือการถือ jug คนละแบบแบบที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับไม่ผิดแต่แค่จะมาบอกเทคนิคเฉยๆว่าสิ่งที่ผมทำแล้วมัน work นมมันเนียนทำยังไงนะครับผมก็เทคนิควันนี้ที่จะมาบอกกันก็จะมี 4 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือการถือนมไม่ว่าจะเป็นถือแบบแฟลตอย่างนี้เลย 2 3 อย่างที่ 2 ก็คือเหมือนที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วครับ การวางก้าน steam นมเข้าไปข้างใน ส่วนที่ 3 ก็คือตำแหน่งความลึกความตื้นของก้าน steam นะครับ jug จะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่เราควรใส่นมลึกตื้นแค่ไหน แล้วก็อันที่ 4 ก็คือระยะเวลาที่เราจะใส่ฟองเข้าไปในนมเหมือน stretching นมนะครับ ที่เราได้ยินเนี่ยเราควรทำตอนไหนแล้วก็ไม่ควรทำตอนไหน โอเค งั้นเราไปข้อแรกกันเลย เมื่อกี้กูพูดอะไรข้อแรกวะตำแหน่งการถือของจักนม ก่อนที่เราจะไปเปิดจริงๆเลยใช่ไหมผมอยากจะมาบอกเทคนิคการถือก่อนครับผม ถ้าเราถืออย่างนี้ก็ steam ได้นะครับ ถ้าสมมติเราถือตรงๆเลยใช่ไหมมันก็ steam ได้เหมือนกัน โอเค ถ้าเราถืออย่างนี้แล้วจิ้มลงไป ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิด แต่ว่าเวลาน้ำหมุนนะครับผมกับองศาที่มันอยู่อะน้ำหมุนมันจะไม่ smooth มันจะไปตีกับตรงเนี้ยแต่พอเราเอียงมันนิดนึงใช่ไหมครับพอเราเอียงปุ๊บความกว้างของน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเพราะขนาดของ jug ความกว้างของ jug มันก็จะเท่ากับกระบอกของมันใช่ไหมแต่พอเราเอียงมาอย่างเงี้ยความกว้างของ jug จะเพิ่มขึ้นเพราะมันเฉียงนะครับเหมือนเราตัดไม้ไผ่มันจะเหมือนเป็นวงรีแต่มันเหมือนกับเพิ่มองศาให้น้ำมันหมุนเยอะขึ้น คือทำไมต้องทำน้ำหมุน พอเราทำฟองใช่ไหมครับถ้าเราไม่ทำให้นมมันหมุนด้วยเนี่ยอากาศเหล่านั้นมันจะไม่หายไป การที่เราทำให้นมมันหมุนเนี่ยเพื่อไล่อากาศมันออกครับผม เราตีนมทำฟองมาแค่ไหนแต่ทำให้นมไม่หมุนเนี่ยฟองมันก็จะอยู่ข้างบนนะข้างล่างจะเป็นของเหลวจะทำให้นมไม่เนียน ส่วนสำคัญของการตีนมเลยคือ เมื่อไหร่ที่น้ำมันหมุนนั่นแหละคือนมมันจะเนียนแล้วไม่เอียงเยอะเกินไป พอเอียงเยอะเกินไปทำไมครับเอียงเยอะเกินไปก็ไม่ผิด แต่พอเอียงเยอะเกินไปนมก็พอนมมันเพิ่มขึ้นนมก็จะหกออกจาก jug ไงนึกออกไหมเราหาองศาที่มันพอดีครับ ตรงมากไปกลางๆ คือนมหมุนแล้วก็ไม่ล้นออกมา jug ที่เราถืออย่างเงี้ยครับ แล้วการวาง steam arm ที่ดีนะครับ ให้เรานึกว่าเหมือนเราจินตนาการว่าเราอยู่ในโอ่งใหญ่ๆใช่ไหมเราจะทำให้มันเป็นน้ำวนอย่างเงี้ย ถ้าเราตีตรงจุดศูนย์กลางเลยน้ำมันก็จะวนยากใช่ไหมถ้าเราตีให้ชิดขอบเลยเนี่ย มันก็เป็นวนเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องนึกถึงว่าไอแรง steam นมที่ออกมา มันก็จะชนกับ wall นี้ใช่ไหมครับ มันทำให้นมเนี่ยมันเป็นแบบมั่วซั่วไปเลยไม่มีองศาที่ดี องศาที่ดีอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วผม ให้เราคิดว่ากากบาทมันอยู่ในขวดนี้ใช่ไหมเป็นกากบาท ปิดไปครึ่งหนึ่งของ jug ใช่ไหมครับผม แล้วให้มันอยู่กึ่งกลางของส่วนบนนะครับ นั่นแหละคือตำแหน่งที่ดีของมัน ทิ่มลงไป ผมเรียกว่าน้ำวนแล้วกันง่ายๆ ก่อนจะจบให้มันเป็นน้ำวนให้ได้ครับ เพื่อไล่อากาศออก จบแล้วครับกับการตำแหน่งที่เราถือ jug จบนะ ไม่ใช่อย่างนี้ ประมาณนี้กำลังดีครับผม ไม่ใช่อย่างนี้เยอะไป ถ้าอย่างนี้เยอะไปนะ เปิดปุ๊บล้นเลย คนรู้แล้วนะครับว่านมที่ใส่ก็คือ ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเวลาของมันอยู่ว่าเราจะ steam ขึ้นมา พอนมเพิ่มมาขึ้น แต่ถ้าเราใส่นมเยอะไป เวลา steam เราก็จะสั้นลงเพราะนมมันล้นออกมาก่อน โอเคนะครับ โอเคครับ อันต่อไปนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสกับตำแหน่งเลเวลที่เราจะใส่ความลึกของมัน ตอนที่ผมหัดทำกาแฟใหม่ๆ ผมจะงงกับเรื่องนี้มากเลยว่าเราเอ๊ะ เราต้องใส่ความลึกของมันเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหม อันนี้ผมงงมากเมื่อก่อน ให้ทุกคนคิดอย่างนี้ครับ เรา steam นมอ่ะกับ jug size อะไรอยู่ jug มันก็จะมี 3 ไซส์หลักๆ ใช่ไหมครับ large medium แล้วก็ small ผมจะมีแค่ large กับ small ผมไม่มี medium แล้วก็หัว steam นมทุกอันนะครับ มันจะมีหัวของมันที่ถอดได้อยู่ ให้เราแบ่งหัวเนี่ยครับเป็น 3 ส่วน เล็กกลางใหญ่ บนสุดคือเล็ก ครึ่งหนึ่งของหัวนี้คือไซส์กลาง แล้วล่างสุดอันนี้ของไซส์ใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าสมมุติเรา jug size เล็ก แต่เราวางตำแหน่งของอันนี้ไซส์ใหญ่ นมมันก็จะทำฟองมากไปทำให้มันนมมันล้นออกจาก jug แต่ถ้าสมมุติเราใช้ jug size ใหญ่ แต่เราวางตำแหน่งอันนี้ของไซส์เล็ก มันทำให้เรามันฟองมันไม่มากพอใน jug size ใหญ่ นั่นแหละครับคือปัจจัยสำคัญเลย เราต้องรู้ก่อนว่านมมันควรอยู่ตำแหน่งไหนของมัน ไม่งั้นฟองมันจะขึ้นไม่มากพอหรือมากเกินไป ถ้าเรารู้ตำแหน่งที่จะใส่แล้ว ก็จะทำให้การ steam นมเนี่ยเนียนขึ้นครับผม ครับผมหัวข้อต่อไปที่จะมาพูดนะครับก็คือระยะเวลาของการใส่ฟองนมเข้าไปตอนที่เรา steam นมอยู่เนี่ยแบ่งเป็น3 period ใช่ไหมครับ1 2 3เวลาเราจะทำฟองเนี่ยครับให้เราทำฟองแค่ช่วงแรกใช่ไหมอย่าไปทำช่วงที่2ไม่ใช่แบบว่าช่วงแรก ไม่มีเสียงอะไรเลยมาเสียงช่วงที่2แล้วช่วงที่3คือจบเพราะอะไรถึงทำแค่ช่วงแรกคือถ้าเราใส่ฟองแค่ช่วงแรกใช่ไหมครับช่วงที่2กับช่วงที่3เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นน้ำวนได้นานแล้วก็ไล่ฟองออกทำให้นมมัน smooth ขึ้นเนี่ยครับถ้าเราทำฟองช่วงที่1แล้วเลยมาช่วงที่2ด้วยพอช่วงที่3เนี่ยเราทำนมหมุนเนี่ยฟองมันออกไปไม่หมดนะครับนึกออกไหมเพราะตอนที่เราทำน้ำวนเนี่ยนมมัน mix กันฟองมันเป็น microfoam ครับพอเราทำแค่ช่วงที่1 2 3ทำน้ำวนทำให้นมตีนมได้เนียนมากขึ้นนึกออกไหมครับให้จำเสมอว่าให้เราแบ่งเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องเวลาเรา steam นมเนี่ยครับบอกไม่ได้ว่าเครื่องนั้นตีนมกี่วินาทีกี่นาทีเพราะความแรงของเครื่องไม่เหมือนกันเราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องที่เราทำงานอยู่ครับ steam นมแรงหรือไม่แรงหรือเปล่าและให้เราแบ่งช่วงเวลาเอาในตอนเรา steam นมเพราะแต่ละ jug ก็ steam นมไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับตี jug ใหญ่ก็จะต้องทำฟองมากกว่าตอนตี jug เล็กต้องทำความเข้าใจอุปกรณ์ที่เรามีก่อนงงไหมถ้างงคอมเมนต์นะครับผมมาตอบแยกต่างหาก ครับผมอันต่อไปนี้จะเป็นสำคัญเลยที่ผมบอกตีนมมาทั้งหมดทั้งมวลถ้าไม่เกิดไอหลุมเนี่ยนมก็จะไม่เนียนแบบ microfoam นะครับก็คือการทำน้ำวนใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าตำแหน่งของการใส่อันเนี้ยสำคัญกับตอนที่ถือใช่ไหมให้เรานึกเสมอครับเวลาเราทำน้ำวนเนี่ยว่าตำแหน่งของ steam arm เนี่ยควรอยู่ตรงไหนเพราะถ้าเราจะทำน้ำวนในนี้แต่เราทำจุดศูนย์กลางมากเกินไปใช่ไหมครับนมมันก็น้ำก็จะไม่หมุนมากถ้าเราตีขอบมากเกิน น้ำมันหมุนก็จริงแต่ว่ามันก็จะไปชนขอบทำให้นมข้างล่างไม่ดึงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าตำแหน่งที่ดีอ่ะพอนมมันตีมาใช่ไหมครับน้ำก็จะเป็นน้ำวนทำให้นมมัน mix ได้ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเวลาเรา steam นมเนี่ยบางทีมันก็ต้องแก้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นฟองเยอะเกินหรือฟองน้อยเกินหรืออะไรตำแหน่งในการวางก้าน steam นมนะครับก็จะเป็นตำแหน่งการทำฟองด้วยก็ถ้าสมมุติเราวางใกล้จุดศูนย์กลางมากไปใช่ไหมครับ ฟองก็จะมากขึ้นอันนี้แก้สถานการณ์ในกรณีที่เราทำฟองได้ไม่เยอะพอเราไว้ตรงกลางมันจะ add ฟองเข้าไปหน่อยแต่ถ้าสมมุติฟองเราเยอะเกินไปเราก็จะย้ายตำแหน่งของก้าน steam นมครับให้ไปชิดขอบมันก็จะมีเสียงแบบแหลมๆออกมาไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็จะไปทำเหมือนไล่อากาศไล่ฟองไปครับเพื่อทำให้นมฟองมันหายไปหน่อยมันก็จะเป็นการเทคนิคการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเวลา steam นมอะไรเงี้ยเพราะจะมันมีอยู่บางทีว่าทำฟองมากเกินไปเฮ้ยทำฟองน้อยไปอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการแก้นมที่เราตีในจักนั้นด้วยกลางทำฟองชิดขอบคือไล่อากาศทำแฟตไว้อะไรเงี้ยโอเค ครับผมหลังจากที่เรารู้เทคนิคต่างๆเลยใช่ไหมครับการจะดูว่านมที่เราตีเนี่ยมันเนียนจริงหรือเปล่าก็พอเราเขย่านมใช่ไหมครับนมมันก็จะขึ้นเงาขึ้นเป็นเงาเลยพอขึ้นเงาเสร็จแล้วก็จริงเราลองเทอาร์ตทำอะไรในแก้วเนี่ยทิ้งนมนั้นไว้ดูครับถ้านมแบบผ่านไป1นาที2นาทีแล้วขึ้นฟองฟอดเนี่ยแสดงว่ามันเนียนก็จริงแต่มันไม่เนียนถึงขั้นแบบ microfoam แต่ถ้าเราทิ้งไว้แล้ว arch ยังเป็นรอย arch แต่แค่นมแบบจางๆหายไปแต่ arch ยังเส้นเป็นเส้นอยู่ไม่ขึ้นฟองนั่นแหละคือนมแบบ microfoam เลยอันนั้นก็จะเป็นเทคนิคการดูนมที่เราตีมาว่าเนียนหรือเปล่าครับอีกเทคนิคนึงก็คือแต่ผมไม่แนะนำนะครับผมก็ให้ขอถอดเสื้อดูเลยก็ได้ถ้าเนียนนั่นแหละคือ ครับมาถึงช่วงสุดท้ายครับผมช่วง pro tip การ steam นมนะครับมันเป็นการหัดที่ใช้นมเยอะมากๆครับบางครั้งมันก็ไม่คุ้มกับเงินที่เราต้องจ่ายไปเพื่อซื้อนมมา steam ใช่ไหมครับผม pro tip วันนี้ก็คือให้เราใช้น้ำยาล้างจานนะครับคือให้เราเอา jug มาใช่ไหมครับเติมน้ำจนถึงประมาณนี้เลยถึงปริมาณเลเวลเดียวกับที่เราจะ steam นมเลยใช่ไหมครับแล้วให้กดน้ำยาล้างจานเข้าไปสักปึ๊ดหนึ่งอย่าปึ๊ดไปก่อนแล้วใส่น้ำนะครับผมไม่งั้นมันจะเป็นฟองฟอดขึ้นมาให้เราใส่น้ำให้ในปริมาณนมก่อนแล้วก็บีบน้ำยาล้างจานลงไปสักปึ๊ดหนึ่งพอแล้วมาหัด steam อันนั้นก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งในการหัด steam นมได้เลยนะครับเนียนเหมือนกันแต่อย่าเอาไปกินนะอย่าหลงเอาไปกินเนียนเหมือนกันเลยทำให้ประหยัดค่านมไปเยอะมากอันนี้ก็จะเป็น pro tip ของคลิปนี้ครับผมช่วงคลิปหน้าที่เป็นสอนลาเต้อาร์ตใช่ไหมครับมันจะมี liquid หนึ่งที่เราสามารถหยอดลงไปในน้ำแล้วก็มาทำลาเต้อาร์ตได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูครับผมตอนนี้มันยังมาไม่ถึงอยู่ ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ช่วยผมแชร์ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปช่วงใหม่ของรายการด้วยได้รับผลตอบรับที่ดีเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาตอบให้ทุกคนเลยขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามชมครับผมบ๊ายบาย